ครับมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มา เบิ่งสวนคุณพ่อกันเนาะครับ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดธุรกิจซ้ำแบบว่าเชิงแบบขายในท้องตลาดนะครับ เป็นผักหวาน ผักหวานป่าบ้านเฮานี่แหละครับ อันเพิ่นสิตอนแล้วก็ขยายพันธุ์ไปนำของเพิ่นเพิ่นก็ปลูก เพิ่นตั้งใจว่าสิให้มันเป็นพันต้น แต่ตอนนี้ก็หลายหลายแน่แล้วนะครับ คันผู้ใดสนใจที่สิมาศึกษาหรือว่ามาเอาแนวทางของเพิ่นไปใช้ก็ ให้อันมาหาเพิ่นได้เด้อครับเพิ่นอยู่บ้านวังแสงเนาะครับเนาะบอกบ้านได้อยู่เนาะครับคุณพ่อเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคครับเอาสาดลงเลยครับทายไปเลยครับทายไปเบิ่งของพ่อเลยว่ามัน หลายซ้ำใดเราก็สิเฮ็ดได้หลายซ้ำใดในโอกาสหน้าที่ผู้ใดอยากมาเบิ่งหรือว่ามาศึกษาก็มาได้นะครับ ครับ ถ้าสนใจก็แวะเข้ามา ถ้าอยากได้ในราคา150ก็มาซื้ออยู่หน้าสวนเพิ่นได้ครับ
10ต้นแถมต้นหนึ่งบ่
ครับเพิ่นบอกว่า10ต้นเพิ่นจะแถมต้นหนึ่งคันคนที่มารับเอา สะดวกที่สิมารับเอาอยู่ในสวนของเพิ่นนะครับ เพิ่นว่า10แถมหนึ่งนะครับ เพิ่นอยากให้พี่น้อง คนบ้านเฮามาปลูกมาเฮ็ดคือเพิ่นอยากสิได้เห็นความสำเร็จของเพิ่นนะครับ มาศึกษาได้นี่กับตัวเพิ่นนะครับ มีโอกาสได้มาถ่าย ครับผม ติดตามเด้อครับ เด้อติดตามเพิ่นก็ได้ครับ จบ